แถบ บอกเลยว่า ลงคลิปอีกสองวิมั้ง ว่ามาอีกแล้วมาอีกแล้วเว้ยเฮ้ย อ่าวันนี้ก็จัดอันดับเหมือนเดิมครับ อี พี สอง ซึ่งตัวไล่ที่จะมาก็คือ เอ่อ cameraman ร่างรถครับนี่ cameraman ร่างรถที่เป็น spy ครับใช่กากขยะครับตายโคตรง่ายเลย เออเป็นเนื้อแหละเออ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 กากขยะแล้วกันเออ แต่อยู่หน้าสองตัวนี้เอ้ยแต่อยู่หน้ามินิครับ Hat Toilet หรือเจ้า อืมนักสืบ Toilet ครับที่มันโดนโป๊ก ตบหน้าไปสอง อี พี เลยตอนแรกก็โดนตบโดยพี่แดงนี่ก็โดนตบโดยพี่แดงอีกโอ้ย สงสารน่าสงสารจริงๆ แต่พวกเราจะให้อยู่ในระดับ เทพ น่าจะตัว ตรงนี้ครับเทพเท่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 เอ้ยอยู่ระดับเทพ แต่อยู่หน้าเจ้า Toilet ตัวนี้ครับ <coughs> กรีช Toilet ไป อยู่กับพี่ใหญ่เลย โคตรเทพไซทิสปูวิทเหรอโคตร โคตรเทพมันไม่ได้อยู่ที่เรื่องการต่อสู้หรอกครับ มันอยู่เรื่องเออ เออฉลาด <coughs> โหประสิทธิ์ ไปอยู่ในระดับโคตรเก่งโคตรเทพเลยครับ อ๋อ พอมันมาปั๊บ ฝั่งอลิอันคือเนี่ยมั่วเลย normal cameraman ที่โดนปรสิตเอ่อไปอยู่ หลังนี้ครับ เอ้ยอยู่จุดนี้ เพราะว่ามันโดนปรสิตแล้วมันก็กากกว่าเดิมครับ กากกว่าเดิม แล้วก็เจ้า Toilet Camo ที่ติดปืนเลเซอร์ ให้อยู่ระดับโคตรเทพเลยครับเขาเป็นคนที่ทำให้พี่แดงคนนี้ของเราโดนปรสิตสิงอ่ะมาอีกแล้ว เจ้าปรสิตอยู่หน้าปรสิตนี้เลย พี่แดงไปอยู่หน้าพี่ใหญ่เพราะว่า ว่าในตอนนั้นพี่แดงเก่งกว่าพี่ใหญ่ได้เหมือน Helicopter Speaker ไปอยู่นี้ไปแต่กว่ากากกว่า Strider Speaker Camera เอ้ยไปอยู่หน้าเฮลิคอปเตอร์ไปอยู่หน้า Strider กว่าเพราะว่ามันช่วยจัดการจีเหลี่ยม ใน อี พี ที่ ใน อี พี ที่ Skibidi Toilet Season ยี่สิบสี่ สี่รวม At Episode ครับ จะเห็นในฉากนี้ครับ จีเหลี่ยมมาครับ และพี่สามก็มานะครับ บอยมาแล้วมีเฮลิคอปเตอร์สปีกเกอร์มาปะมาอัดเสียงใส่จีเหลี่ยม ครับ ต่อกันเลยนะครับ ดูกันเลยครับ เออสไตเดอร์คำล่าอยู่นี่ เออ ละลาดคำล่าแมนโดนสิง อยู่ อยู่อยู่หลังคาคาโมตัวนี้กัน เออตัวนี้ไปอยู่อยู่ในหน้าคาโม และลาสปีกแมนอยู่ตรงนี้ normal cameraman แอบเล่นเล่นโทรไอ แพด ตายง่ายครับ มันควรจะ เก่งนะครับ มันควรจะอยู่เทพแต่ไปอยู่ อ่อนไป ตายง่าย Cameraman นั่งเล่นโทรศัพท์ Scientist Cameraman ใน อี พี ที่ ใน อี พี ที่สามสิบหกมั้งครับ เออสามสิบหกแหละ เออสามสิบหก เออไปอยู่ในระดับ เทพครับ อยู่หน้าร้าน Cameraman Speakerman ติดปรสิตเอาไปอยู่ในระดับ เออ แต่กะ น่าจะ เก่งกว่า normal cameraman แหละ เพราะมัน เออ ไม่รู้ ลาสปีกแมนร่างตัวปรสิตไปอยู่ตรง นี้เลยครับ อยู่หลังหลังเลยครับ ไปอยู่หลังๆเลยครับ ส่วน Mutant Toilet เอิมตัวนี้ไปอยู่ระดับ เทพกันกันครับ เทพอยู่หน้า ตัวนี้กันครับ <coughs> จีเหลี่ยมร่างอัปเกรด เอาไปอยู่ในระดับ ที่ ที่ ทุยไม่ใช่ กากกว่าปรสิต ให้กากกว่าเอ้ยไอเทพกว่าปรสิตก็ได้เออ เทพกว่าปรสิตเออเออแต่ เออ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  แล้ว Jetpack Toilet ตายง่ายครับ ไม่ค่อยโผล่มาครับ เออ Jetpack นี่เป็นตัวใหม่ที่กากมา ใหม่หรือเก่าวะ โอเค อี พี สองเก้าไว้แค่นี้แหละครับ บ๊ายบายนะครับไปจัดอีกสองตัวกัน Normal ที วี Man ไปอยู่ในระดับระดับ เท่เลยครับ เท่กว่า Strider Camera เออ นั่นคือปีที่อ่ะ แล้วลาทีวีแมนไปอยู่ระดับโคตรเทพครับ โคตรเทพเลย แต่อยู่อ่อนกว่าคาโมครับ แค่นี้แหละครับ อี พี ที่สองบ๊ายบาย.